มาอีกแล้วทุกคนรถไฟฟ้า เอส ยู วี ที่น่าใช้สุดๆนะครับ กับเจ้า MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ หมื่นสองพัน กิโล เครดิตดี ฟรีดาวน์ที่สำคัญแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมกับแถมฟรีตัว Home Charger ไปให้ฟรี รถคันนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวออปชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า MG ZS EV ผมบอกเลยว่าทุกคนว่าเจ้าของเก่านะครับดูแลรถมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่ยังสวยงามขนาดนี้ เบาะสีดำเลยด้านสีแดงทุกคนตัวคอนโซลสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหม Kevlar สวยๆเบาะอื้อหือตัวคอนโซลคือสวยงามมากนะครับ และออปชันของเขาทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับในส่วนของตัวจอที่เป็นจอทัชสกรีน ระบบแอร์ออโต้แบบนี้เกียร์ที่เป็นเกียร์หมุนไฟฟ้าแบบนี้ทุกคน เข้าเกียร์ถอยหลังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้ แบบนี้เลย ซึ่งกล้องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับเพราะก็เบรกไฟฟ้า ที่สำคัญนะครับ อันนี้ยังมีในส่วนของตัวระบบ iSmart อีกด้วยนะครับ เพียงแค่เราพูดว่า Hello เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
เปิด Sunroof เห็นไหมทุกคน มันก็สามารถเปิด Sunroof ได้เลยนะครับ เป็นระบบเทคโนโลยีใหม่ๆเลยนะครับ ของเจ้า เอ็ม จี นะครับ ใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจบคลิปด้วยโปรโมชั่นกันดีกว่าทุกคน จะมีอะไรกันบ้าง มารับชมกันเลยครับ โอเคทุกคนสำหรับใครที่กำลังตามหาตัวเจ้า MG ZS EV อยู่ทุกคนผมบอกเลยนะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคนที่สำคัญแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะทุกคนว่าเราแถมให้ในส่วนของตัว Home Charger ให้อีกฟรีๆนะครับ ใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาหาทางผมได้เลยละกันที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ